ข้อแรกก็มาจากพอมานะพอนะข้อแรกก็มาจากหนังสือขอบคุณทุกคนที่แชร์ขอบคุณครับมาจากหนังสือสสวท เขาบอกว่าคนที่ชื่อประสิทธิ์ นำผ้าเนี่ยส่งซักที่ร้านนุ่มหอมนาน ก็มีการส่งทั้งหมดสามครั้งถูกต้องไหมครับสามครั้งก็มีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองแล้วก็ครั้งที่สามพี่จะบอกว่าแนวเนี้ย คล้ายเติมคำ PAT หนึ่งล่าสุดที่เป็นคณิตประยุกต์แต่ว่าเลขเลขในข้อสอบน่าเกลียดกว่าเป็นหมื่นเป็นพันเป็นหมื่นเลขน่าเกลียดกว่าแต่เรามาดูไอเดียแล้วกันว่ามันคล้ายกันคิดเหมือนกัน มันส่งทั้งหมดสามครั้งเอาง่ายๆพี่เขียนอธิบายก่อนนะค่อยๆไล่นะ พี่ไปเลยพี่เริ่มครั้งที่หนึ่ง อ่าพี่เริ่มครั้งที่หนึ่งก่อนคุณน้องเดี๋ยวดูตามพี่นะ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรเผื่อพี่แบบเฮ้ยมีคิดตรงนู้นตรงนี้ผิดให้น้องแย้งให้เลยให้น้องแย้งครั้งที่หนึ่ง พี่สนใจครั้งที่หนึ่งก่อนครั้งที่หนึ่งเขาบอกว่าเขาซักกางเกงยีนหนึ่งตัว พี่ขอเขียนแค่นี้นะยีน เขาซักยีนหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็มีกางเกงขาสั้นก็คือส่งไอ้ขาสั้นเนี่ยห้าตัว อ่ามีส่งกางเกงขาสั้นเนี่ยห้าตัวเชิ้ตสามตัว เชิ้ตสามตัว อ่าส่งเชิ้ตสามตัว ทีนี้ และเขาบอกว่าไอ้ยีนหนึ่งตัวสั้นห้าตัวเชิ้ตสามตัวเนี่ยมันตีเป็นเงินมันคิดเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบห้าบาทคุณน้อง มันคิดเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบห้าบาท พวกเนี้ยมันคิดเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ฟังดีนะมันคิดเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ทีนี้เนี่ยคำถามเนี่ย คำถามเนี่ย คือน้องอ่ะยังไม่รู้ว่าไอ้ยีนหนึ่งตัวมันกี่บาทไอ้สั้นหนึ่งตัวมันกี่บาทไอ้เชิ้ตสามไอ้เชิ้ตหนึ่งตัวเนี่ยมันกี่บาทใช่ไหม อ่าน้องต้องมีการสมมุติตัวแปร น้องต้องสมมุติตัวแปรคือเขาบอกแค่ว่าเฮ้ยมันรวมกันเนี่ย ได้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเขาบอกว่าเงินทั้งหมดมันรวมกันได้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทแต่ไม่รู้ว่ายีนหนึ่งตัวกี่บาทสั้นหนึ่งตัวกี่บาทเชิ้ตสามตัวเชิ้ตหนึ่งตัวกี่บาทไม่รู้น้องก็ต้องสมมุติอ่าน้องก็ต้องสมมุติเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่สมมุติแบบนี้นะ พี่สมมุติว่า อันนี้คือการสมมุติ อ่าคือการสมมุติ พี่เลยสมมุติว่า ให้ยีนหนึ่งตัว x บาทพี่จะไล่เป็น x เป็น y เป็น z เลยนะ พี่ก็เลยสมมุติว่ายีนหนึ่งตัวเนี่ย ให้เขาคิดราคา x บาทเวลาคุณน้องส่งซัก คือมันจะต้องใช้ตัวแปรเขาช่วย แล้วพี่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ขาสั้นหนึ่งตัวกี่บาทแต่รู้ว่าเฮ้ยมันส่งห้าตัวนะเว้ยอ่าเราก็ต้องสมมุติว่า สั้นหนึ่งตัวเนี่ย ขาสั้นหนึ่งตัวเนี่ย ราคา y บาทคุณน้องราคา y บาท แล้วเชิ้ตไม่รู้แต่รู้มันส่งสามตัวและตีเป็นเงินหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเราก็ต้องกำหนดกันว่าเชิ้ต เชิ้ตหนึ่งตัวเนี่ย ราคา Z บาท เอาเท่านี้ก่อน คุณน้องถ้าทันน้องพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดให้หน่อย น้องพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดให้หน่อย เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ไป อ่าน้องพิมพ์เจ็ดเจ็ดเจ็ดให้หน่อย ถ้ารู้เรื่องนะ จะค่อยๆค่อยๆไล่ไป เนี่ยเด็กหกห้าไม่ว่าจะหกห้าหกเนี่ยมาทยอยเก็บได้เลย เพราะว่าพี่จะไลฟ์ครั้งละประมาณ สามสี่ ข้ออาจจะไม่ได้นานมากแต่ว่าเน้นเจอบ่อยอ่าแล้วเราลืมหน้าว่าไอ้นี่ใครวะเออแต่เราลืมหน้าเน้นเจอบ่อย ไม่ใช่แรงเงา <laughs> ทีนี้ลุยเลย เขาบอกว่ายีนหนึ่งตัวในคุณน้อง ครั้งที่หนึ่งอ่ะ มันส่งซักยีนหนึ่งตัวเรากำหนดแล้วยีนหนึ่งตัวกี่บาทนะ x บาท คุณน้องใส่ x คนนี้คือราคายีนหนึ่งตัว x บาท ถัดมาสั้นขอบคุณครับ ถัดมาสั้นห้าตัว เขาบอกว่าสั้นหนึ่งตัวเนี่ย คนนี้นะ ถ้าพี่เทียบเป็นตัวยางนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เขาบอกว่าสั้นหนึ่งตัวเนี่ย ราคา y บาท ถ้าสั้นกางเกงขาสั้นห้าตัวจะราคากี่บาท ก็เอาห้ามาคูณ y ถูกไหม ก็จะราคา ห้า y บาท แสดงว่าถ้ากางเกงขาสั้นห้าตัวเนี่ย มันจะราคา ห้า y บาท คนนี้คือราคายีนหนึ่งตัว คนนี้คือราคาขาสั้นห้าตัว ถัดมาเชิ้ตเทียบเป็นตัวยางเหมือนเดิม ก็คือก้อนเนี้ย เชิ้ตหนึ่งตัว z บาท ถ้าสามตัวก็ สาม z บาท แสดงว่าไอ้ สาม z เนี่ย มันคือราคาเสื้อเชิ้ตสามตัว แล้วเขาบอกว่าราคาทั้งหมดเนี่ย มันได้หนึ่งร้อยสิบห้าบาท คำว่าราคาทั้งหมดคือต้องเอาทั้งยีนทั้งสั้นทั้งเชิ้ตมาบวกกันแล้วได้หนึ่งร้อยสิบห้าบาท คนนี้น้องไม่ต้องลังเลเลยคือสมการที่หนึ่งจบคนน้องถ้าทันพิมพ์เลขแปดให้หน่อยครับอ่าเลขแปดอ่าแบงค์ขอบคุณมากอ่าแบงค์ขอบคุณมาก คือถ้าสังเกตแล้วนะเป็นไม่ว่าจะน้องผู้หญิงหรือเพื่อนผู้หญิงแบงค์จะเป็นคนตอบอ่าวินเทอร์แบงค์จะเป็นคนตอบ ถ้าเป็นผู้ชายก็ปล่อยปล่อยเงียบถ้าเป็นผู้ชายนะปล่อยเงียบแซวเล่นแซวเล่นแต่ก็พูดจริง ไปต่อคุณน้อง อันนี้พี่ลบนะพี่ลบนะ ไปต่อ น้องบอกว่าขอบคุณ ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณที่มาคือหลักๆหนูได้มุกแน่นอน อาจอาจจะต้องมีสมุดไว้เล่มหนึ่งคอยแบบให้จดมุกหรือคำคมของพี่เอาไปให้ยืมได้ไม่ผิดกฎ ทีนี้เมื่อกี้พี่พูดว่าไปต่อไปต่อใช่ที่เป็นหนังตลกปะเออที่เป็นละครตลกปะเดี๋ยวต้องรอแก้นะไปละอย่าอย่างเงียบนะอย่างเงียบนะถัดมาครั้งที่สองอ่าครั้งที่สองพี่ไปแล้วนะครั้งที่สองแล้วก็ไฮไลท์ไว้ครั้งที่สองเขาบอกว่าอะไรครั้งที่สองเออเขาบอกว่าเขาว่าส่งยีนสองตัวเขาว่าส่งยีนสองตัวและเขาก็ส่งขาสั้นห้าตัวแต่พี่ค่อยๆดูนะอาจจะไม่ได้เงยหน้ามองนะเดี๋ยวเขียนเลขผิดสั้นห้าตัว แล้วก็มีเชิ้ต น้องๆ เชิ้ตนี่แปลว่านกปะเฮ้ย มุกอังกฤษก็มา คือ เชิ้ตหนึ่งตัว และเขาก็บอกว่าไอ้เชิ้ตสองตัวสั้นห้าตัวไม่ใช่ยีนสองตัวสั้นห้าตัวเชิ้ตหนึ่งตัวเนี่ยราคาทั้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่วะเนี่ยหนึ่งร้อยห้าบาทอ่ามันตีเป็นหนึ่งร้อยห้าบาท คนเนี้ยมันตีเป็นหนึ่งร้อยห้าบาท ก็ทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม อ๋อเป็นต่อเลยป่ะโอเคขอบคุณครับไม่ไม่งั้นเงียบ ไม่งั้นเงียบเฮ้ยแต่ว่า ไอ้ไอ้มุกเมื่อกี้นิ่งว่ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไม่เป็นไรนะแก้ตัวใหม่ เขาบอกว่ายีนหนึ่งตัว x บาทยีนหนึ่งตัว x บาทถ้าสองตัวก็ต้อง สอง x บาทแสดงว่ายีนสองตัวเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงนะ โมแต่โมเรื่องมุกอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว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  เออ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 โอเค ไฟเยอะจัดถ้ายีนหนึ่งตัว x บาทถ้าสองตัวก็ต้อง สอง x บาทคนนี้คือราคายีนสองตัว สอง x บาท แล้วเขาบอกสั้นห้าตัวก็คือก็คือสั้นหนึ่งตัว y y บาทถ้าสั้นห้าตัวก็ต้องราคา ห้า y บาทคุณน้อง แล้วเชิ้ตหนึ่งตัวตรงๆเลยก็คือห้าบาทเอ้ยไม่ใช่ห้าบาท z บาท z บาทและเขาบอกว่าราคาทั้งหมดเนี่ยยีนสองตัวสั้นห้าตัวเชิ้ตหนึ่งตัวเนี่ยมันรวมกันได้หนึ่งร้อยห้าบาทน้องก็ต้องเอาทุกคนมาบวกกันให้ได้หนึ่งร้อยห้าบาทคนนี้คือสมการที่สอง เย่สมการที่สองได้มาแล้วนั่นมันเบิร์ดหรือเปล่าคะโอ้โหขอบคุณครับเพราะว่าเงียบมาก เงียบจริงๆเมื่อกี้ <laughs> ไม่ ไม่งั้นแปลกไม่งั้นแปลกแต่ไม่เป็นไร เพื่อพวกเราพี่จะสู้ต่อให้เพื่อที่แบบเราจะได้ไม่เหงาไง ทีนี้ครั้งที่สาม ครั้งที่สามอ่าครั้งที่สามคุณน้องต้องค่อยๆอ่านค่อยๆไล่นะครั้งที่สาม ครั้งที่สามเนี่ย เขาบอกว่าเขาส่งยีนสามตัว พี่ค่อยๆเขียนนะยีนสามตัวอาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนิดนึงยีนสามตัว แต่ว่าคุณน้องเขาไม่ได้ส่งสั้นและเขาส่งแค่ยีนสามตัวแล้วก็เชิ้ตสี่ตัวแล้วก็เชิ้ตสี่ตัว เชิ้ตสี่ตัว และเขาบอกว่ายีนสามตัวเชิ้ตสี่ตัวเนี่ยมันตีเป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมันคิดเป็นเงินหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณน้องโบะ ยีนหนึ่งตัวขอโทษนะพี่จำได้ว่า x บาทถ้าสามตัวก็ต้อง สาม x บาทแสดงว่าราคากางเกงยีนที่ส่งซักสามตัวราคา สาม x บาทแต่สั้นไม่รู้สั้นคือไอไอสั้นคือตัวแปร y ใช่ไหมมันตัดมาเชิ้ต เพราะฉะนั้นเชิ้ตหนึ่งตัว z บาทถ้าสี่ตัวก็ต้อง สี่ z บาทแสดงว่าเอาราคาเสื้อเชิ้ตสามตัวโทษทียีนสามตัวเชิ้ตสี่ตัวเนี่ยมาบวกกันมันมารวมกันมันจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท โอเคคุณน้องถ้าทันทั้งหมดน้องพิมพ์เลขเก้าให้หน่อย น้องพิมพ์เลขเก้าทีนี้พี่จะเอาสามสมการเนี่ยจบแล้ว เนี่ยคือแนวประยุกต์เอา โทษนะ เนี่ยคือแนวประยุกต์ แนวประยุกต์อันนี้ก็เป็นหนึ่งในแนวประยุกต์คือแนวโจทย์ปัญหา คนนี้เป็นแนวโจทย์ปัญหา ซึ่ง หน้าที่ของแนวโจทย์ปัญหาเนี่ยจบแล้วคุณน้อง น้องก็แค่เหมือนอ่านแต่ละบรรทัด อ่านแต่ละบรรทัด เพื่อวิเคราะห์ แล้วก็เอาเขามาแปลงเป็นสมการกำหนดตัวแปรเอาเขามาแปลงเป็นสมการ แล้วก็เอามาบวกลบกันเนี่ยจบแล้ว คีย์เป็นแบบนี้ น้องว่าสมการไหนสวยอ่าพี่ถามดีกว่า น้องว่าสมการไหนสวย น้องว่าสมการไหนสวย เนี่ยน้องว่าสมการหนึ่งสมการสองสมการสามเนี่ย น้องว่าใครสวย มันจะมีคนหนึ่งที่แบบเฮ้ย เธอเธอสวยยังอะอ่าเธอเธอสวยยังอะ ออกแนวโรคจิตป่ะเห็นสมการสวยแต่ไม่ใช่นะอ่าแต่ไม่ใช่นะ แบงค์บอกเก้าอ๋ออ๋อไม่ใช่พิมพ์เลขเก้าคือรู้เรื่องรู้เรื่อง น้องว่าสมการไหนสวยอ่าพิมพ์ช่วยพี่คนหนึ่งก็ได้น้องว่าใครสวยเบอร์หนึ่งโอ้ยเรียกเรียกเป็นเบอร์ น้องว่าเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สาม น้องว่าเบอร์ไหนสวย น้องว่าเบอร์ไหนสวย เอางี้เอางี้ ฟังให้ดีนะ เบอร์ที่สวยสำหรับพี่เนี่ย คือเบอร์ที่ตัวแปรน้อย เวลาน้องเจอสมการเนี่ยแล้วน้องจะวิเคราะห์ว่าเบอร์ไหนสวยไม่สวยอะเบอร์ที่สวยอะคือเบอร์ที่ตัวแปรน้อย อ่ะคือเบอร์ที่ตัวแปรน้อยอ่ะเบอร์สามคนครับเพราะเบอร์สามเนี่ย เขามีแค่ใครคุณน้อง เขามีแค่ x กับ z แสดงว่าเบอร์สามสวยคนที่สวยเราจะเก็บเขาไว้อ่าคนเนี้ย เบอร์สามฉันจองนะฉันจองนะเบอร์สาม เก็บมันไว้เก็บเขาไว้เบอร์สาม ทีนี้แล้วทำไงต่อ คือน้องเนี่ยเบอร์สามเนี่ยเอา ไปโดนอะไรมาเนี่ยอ่ะคือคนนี้สวย คือเบอร์สามเนี่ย คนที่สวยน้องเก็บเขาไว้ เบอร์สามเขาไม่มี y แสดงว่าน้องเนี่ย ต้องไปจัดการเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอะ ให้เขาไม่มี y ไม่ว่าจะเอามาบวกหรือเอามาลบ ให้เขาไม่มี y พอเขาไม่มี y เนี่ยมันก็จะเหลือแค่ x กับ z แล้วน้องก็เอามาบวกลบกับสมการที่สามก็จบแล้วเท่านี้ แสดงว่าวิธีการทำสำหรับพี่นะพี่จองเบอร์ที่สวย คือเบอร์สามเบอร์ที่สวยคือคนที่ตัวแปรน้อยแล้วพี่เก็บเขาไว้เบอร์สามเก็บเขาไว้แล้วพี่ก็ไปจัดการเบอร์ที่เหลือให้เขามีแค่ตัวแปรสองตัวเหมือนกันเหมือนกับเบอร์สามอ่ะก็คือ x กับ z คุณน้องว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอ่ะ พี่จะเอามาทำอะไรกัน อ่าคุณน้อง คุณน้องว่าเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองอ่ะคนนี้ที่พี่ไฮไลท์เหลืองๆเนี่ย พี่จะต้องเอามาทำอะไรกันให้เขาเป็นคนที่สวยอ่าให้เขาไม่มีตัวแปร y ให้เขาเป็นคนที่สวย คนนี้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ซึ่งพอดีเลยพอดีเพราะว่า y อ่ะ เขาให้มาเท่ากันแสดงว่าตรงๆนะ ลบกัน เพื่อกำจัด y มันจะเหลือแค่ x กับ z ซึ่งจะเอาไปโบ๊ะบะกับเบอร์สามได้อ่าแสดงว่าพี่จะต้องเอาเบอร์หนึ่ง กับเบอร์สองอะ มาลบกัน ซึ่ง x กับ สอง x คุณน้องทันใช่ไหม x อ่ะขอบคุณครับจะหนึ่งลบสองหรือสองได้หมดเลยขอบคุณครับเยี่ยมมากซึ่ง x เจอ สอง x อ่ะมันจะได้ลบ x แต่ y อะเจ้ากันนะ y อะเจ้ากันนะเพราะว่าเขาเท่ากัน แล้วเราชอบเราไม่ต้องการ y อยู่แล้วคุณน้องเราต้องการแค่ x กับ z ถูกไหมครับแล้ว สาม z กับ z เดียวเนี่ยมันจะเหลือ สอง z มันจะเหลือ สอง z ทีนี้หนึ่งร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยห้ามันจะได้สิบ คนนี้คุณน้องคือสมการที่สี่แล้วจบแล้ว เพราะว่าไอ้สมการที่สี่กับสามเนี่ยมันโบบากันได้แต่ว่าตัวแปรเขาต้องเท่ากันซึ่งพี่เห็นแล้วว่าไอ้สมการที่สี่พี่มองที่ z นะ เพราะว่าสมการที่สี่คือ สอง z แต่สมการที่สามคือ สี่ z แสดงว่าพี่ขออนุญาตคูณสองเข้าไปที่สมการที่สี่เพื่อให้ z เขาทำไมกันคุณน้องเขาเท่ากันมันจะกลายเป็นลบ สอง x บวกกับ สี่ z แล้วเท่ากับยี่สิบคนนี้เป็นสมการที่ห้า แล้วจบแล้วเราจะได้ x แล้วถูกต้องไหมก็เอาไอ้สามเนี่ยลบห้าแต่ต้องระวังนะเวลาลบกันพี่ผิดบ่อย ยอมรับตรงๆเลยพี่ผิดบ่อย ซึ่ง สาม x มันมาลบกับลบ สอง x สาม x ลบลบ สอง x ลบลบต้องเป็นบวกนะคุณน้องต้องเป็น ห้า x ต้องเป็น ห้า x แล้ว สี่ z ลบกับ สี่ z ตัดกัน หายอ่าหายแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบลบกับยี่สิบมันจะเหลือหนึ่งร้อย แสดงว่า x ของคุณน้องได้ยี่สิบ x คือราคา ราคากางเกงยีน หนึ่งตัว แสดงว่ากางเกงยีนหนึ่งตัวเนี่ยราคาเขาจะยี่สิบบาท รู้เรื่องไหมกางเกงยีนหนึ่งตัวเวลาส่งซักอะ ทางร้านคิดยี่สิบบาทน้องถ้าทันน้องพิมพ์เลขสองให้หน่อย ถ้าทันน้องพิมพ์เลขสองให้หน่อย อ่าลบกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับสงสารวายโดน ปูยี่ปูยำใช่ไหม x ได้ยี่สิบเสร็จแล้วเนี่ยน้องก็ต้องไปให้ไปไล่หาว่าเฮ้ย y เท่าไหร่วะ z เท่าไหร่วะซึ่งพี่เห็นแล้วว่า พี่จะต้องไม่รอดพ้น คนคนนี้แน่นอนยัดในสมการที่สี่ เพราะว่าถ้ายัด x ได้ z จบไหมจบแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ย x จะได้ยี่สิบเขาจะเป็นลบยี่สิบ แล้วบวก สอง z เท่ากับสิบ แล้วลบยี่สิบย้ายไปบวกกับสิบมันจะได้สามสิบแสดงว่า สอง z คุณน้องได้สามสิบ z เลยเป็นสิบห้า z นี่คือเสื้อเชิ้ตปะใช่ปะ z นี่คือเสื้อเชิ้ตปะ ใช่แล้วใช่แล้ว ก็คือเชิ้ตหนึ่งตัวเนี่ยเขาคิดสิบห้าบาท สุดท้ายจบแล้วคุณน้องเห็นปะ แปลงจากประโยคโจทย์ปัญหายาวๆมาเป็นสมการแล้วก็แก้ใช้ความรู้เดิมบวกลบกันปกติ หา y อืมพี่ชอบสมการน้อยๆดูก่อนนะ อืม สมการสองแล้วกันน้องจะแทนในหนึ่งหรือสองก็ได้นะไม่ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส ก็คือพี่อ่ะจะเอา x เอา z อ่ะมาแทนคืน คนเนี้ย x อาจจะเป็นยี่สิบขอโทษนะขอเขียนแบบนี้เลยบวกกับ ห้า y แล้ว z ของพี่อ่ะเป็นสิบห้า อ่าก็จะเป็นสิบห้าแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยห้า ให้แทนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะได้สี่สิบเดี๋ยวพี่อาจจะไม่ได้เงยหน้ามองนะสี่สิบแล้วก็บวก ห้า y แล้วก็บวกสิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าซึ่งสองคนนี้เขาจะรวมกันได้ห้าห้าอ่าเขาจะรวมกันได้ห้าห้าน้องจะได้ว่า ห้า y บวกห้าห้าเนี่ย เท่ากับหนึ่งร้อยห้า แล้วก็ห้าห้าย้ายไปลบหนึ่งร้อยห้าเนี่ยมันจะเหลือห้าสิบ ห้า y เท่ากับห้าสิบแสดงว่า y ได้สิบเฮ้ย y เนี่ยคือราคากางเกงขาสั้นต่อหนึ่งตัวเขาคิดสิบบาท จบแล้วจบแล้วอันนี้จบของจริง อันนี้จบของจริง โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน้องสรุปนะ x อ่ะยี่สิบ x อ่ะยี่สิบแล้ว y อ่ะได้สิบ แล้ว z เนี่ยคือสิบห้าอ่าแล้วเขาถามกี่คำถามนะสองคำถาม เขาถามสองคำถาม ทีนี้คำถามที่หนึ่งเนี่ย คำถามที่หนึ่งเนี่ยคนนี้นะเออ อ่าขอขอก๊อปอย่างนี้นะขอก๊อปอย่างนี้นะ คำถามที่หนึ่งเนี่ยเขาถามน้องว่า ร้านเอ่อนุ่มหอมนานเนี่ยคิดค่าซักผ้าแต่เอ้ยตอบได้แล้วนี่ ถูกต้องไหมคำถามที่หนึ่งตอบได้แล้ว ก็คือเขาอยากรู้ว่ากางเกงยีนกางเกงขาสั้นเสื้อเชิ้ตเนี่ยเขาคิดหนึ่งตัวกี่บาทกางเกงยีนเนี่ยมาจาก x ถูกไหมแสดงว่ายีนหนึ่งตัวเนี่ย ราคายี่สิบบาทเนี่ยตอบได้แล้ว y เนี่ยคือมาจากกางเกงขาสั้น แสดงว่าถ้าสั้นหนึ่งตัว เขาคิดสิบบาท สั้นหนึ่งตัวเนี่ย ราคาสิบบาท สุดท้าย Z เป็นสิบห้าคือเสื้อเชิ้ตที่พี่เล่นมุกว่าอ่าใช่นกหรือเปล่าแล้วเงียบมีน้องแก้คนเดียวแต่ไม่เป็นไร แสดงว่า Z ที่เป็นสิบห้าเนี่ย Z คือใครเนาะเมื่อกี้ลืมไปแล้วมัวแต่นึกเรื่องมุกอ๋อ Z คือเสื้อเชิ้ตเพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อเชิ้ตหนึ่งตัวมันจะราคาสิบห้าบาท สิบห้าบาทเฮ้ยตอบได้แล้วนะอันนี้คือข้ออะไรคุณน้องคือข้อหนึ่งคือข้อหนึ่ง จบแล้วทุกคนถ้ารู้เรื่องพิมพ์เลขสามให้หน่อยถ้ารู้เรื่องพิมพ์เลขสามหน่อยเดี๋ยวพักจิบน้ำก่อน ถ้าทานรู้เรื่องนะพิมพ์เลขสามหน่อย ข้อสอง ข้อสอง ข้อสองนะ ข้อสองนะ เราต้องไปด้วยกันขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณน้องใน YouTube นะขอบคุณครับ ข้อสอง ข้อสองคุณน้อง เขาบอกว่าประสิทธิ์เนี่ย ส่งซักกางเกงยีนหกตัวสั้นสองตัวเชิ้ตเจ็ดตัวต้องจ่ายทั้งหมดกี่บาท ซึ่งเอาง่ายๆเลย เรารู้แล้วว่า เรารู้แล้วว่ายีนหนึ่งตัวเนี่ย มันยี่สิบบาท มันยี่สิบบาท ถ้าหกตัวล่ะ ก็เอาหกมาคูณยี่สิบแสดงว่าเอาหกมาคูณยี่สิบคนนี้คือราคากางเกงยีนหกตัว เขาถามต้องจ่ายเงินทั้งหมดใช่ไหมก็เอามารวมกัน ก็เอามารวมกับกางเกงขาสั้นสองตัว คือหนึ่งตัวหนึ่งตัวเนี่ยมันสิบบาท ถ้าสองตัวก็ต้องสองคูณสิบก็คือได้ยี่สิบบาท เสร็จแล้วเชิ้ตอีกเจ็ดตัว ซึ่งคุณน้องเชิ้ตหนึ่งตัวเนี่ยมันสิบห้าบาท ถ้าเจ็ดตัวก็ต้องเอาเจ็ดมาคูณสิบห้าคนนี้เป็นราคาเสื้อเชิ้ตเจ็ดตัว แล้วน้องก็คูณกันและบวกกัน ให้ทุกคนตอบมาว่าได้เท่าไหร่อ่าได้เท่าไหร่ ทุกคนใครคิดเลขได้แล้วพิมพ์บอกพี่เลยว่าได้เท่าไหร่หกคูณยี่สิบเนี่ยมันจะได้ร้อยยี่สิบคนนี้ได้ยี่สิบอืมเจ็ดสิบกับสามห้าได้หนึ่งร้อยห้าแล้วน้องก็บวกกัน แล้วน้องก็เอาเขาบวกกันปึ๊บเสร็จแล้วเนี่ยร้อยยี่สิบกับยี่สิบเป็นร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบกับร้อยห้าน้องจะได้สองร้อยสี่สิบห้านั่นเอง คนนี้เป็นราคายีนหกตัวสั้นสองตัวเชิ้ตเจ็ดตัวจะราคาสองร้อยสี่สิบห้าบาท โอเค ขอบคุณครับ